อันนี้คือ โอ้โห กระจาย ซ้ายขวา โอ้โห นี่ โอ้ยอย่าบัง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  โอ้โห ละมุนมากเลยครับ นี่โอ้โหเป็นเส้นสาย โอ้โห นี่ยิงมา เป็นรูปตัว W โอ้ อย่าบังอย่าบังอย่าบัง โอ้ นะครับ อันนี้เป็น Big Bang Attack นี่ Ultimate W Victory
ชื่ออะไรนะรัตติกาล
อุ้ย แบบแบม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  แบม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  เป็นแนวทางผ่านเลยอะ โอ้ เป็นไงบ้าง จบหรือยัง
ยังเดี๋ยวมา
ยังไฟยัง
ลุกชุกโชน
น่านมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วโอ้โห น่านโอ้โหเต็มจ้อเลยครับเต็มจอเลยครับ
โอ แดงฉาน
เต็มจอครับ เต็มจอแล้วโอ้เต็มจอ นี่ครับโอ้โห น่าจะ
โอ้แดงฉาน เป็นย่ำรัตติกาล อู้มีเป้า โอ้
โอ้ย
ย โอ้
อ๋อ
โอ้ นี่รัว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  โอ้ ว้าว
โอ้โห
นี่ โอ้รัวไม่หยุด โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โหดูตรงกลาง เหมือนภูเขาเนี่ย
มาแล้ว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 เตรียมตัวเตรียมตัวรัวรัวรัว
อ้าวยัง ไม่ใช่มันเป็น จบยังเนี่ยหรือว่า
ยัง มาแล้ว
นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
โอ้มาแล้วแต่กระตงกระโตยนี่ โอ้มาแล้วสูงโอ้ สูงมาก
เป็นไงบ้าง
โอ้
โอ้โห มาอีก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  มาอีกมาอีก
โอ้
มาอีกมาอีก นี่ มาอีกสูงกว่าสูงกว่าสูงเปล่าสูงเปล่า โอ้โห แดงฉานมากเลย งั้นแหละดีแล้ว
นี่
นี่เป็นละอองดาวโอ้โหมีม่วงเขียว
นี่อุ้ยมันดอกไม้เลยเมื่อกี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12โอ้โห
โอ้ ว้าว
โอ้โห
ว้าว โอ้
โอ้ โอ้โหเต็มจอเลยอะ จอแทบจะเก็บไม่หมดเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยสวยกว่าเมื่อวานเยอะเลย เมื่อวานยังไม่ค่อยมีเสียงตบมือเท่าไหร่ อันนี้แบบ อลังมากอ่ะ
อลังไม่อลังดูจากควัน
น่าจะหมดแล้วล่ะรอบเนี้ย ปล่อยหมดแม็กไปแล้ว
แม่เครื่องยิงปืนใหญ่ฮีท
<laughs> หมดแล้วล่ะ ถ้าเขาเปิดไฟว่า
ไม่ต้อง นี่นะครับก็เป็นชุดที่3นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะครับนะฮะ นะครับนี่ก็เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับนี่โหเห็นไหมครับ คนเยอะมากมายขนาดไหนครับ คนคนนี้ หน้าคุ้นๆมากเลยครับ นี่นะครับ นะครับก็รู้สึกว่าจาก ชุดนี้นะครับคนเขาก็เริ่มที่จะกลับกันแล้วนะครับ นี่นะครับ ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนะครับ
คนเยอะมาก
อ้าว